สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทั้งหลาย นี่สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะครับนี่เรา ก็เลยนั่งไลฟ์สดแป๊บหนึ่ง ฉลองสักหน่อย กำลังเห่อกับเขาไง เรื่อง การ เล่น Facebook เลียวแล้วมัน สามารถหารายได้ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับไลฟ์สดพี่ๆตอนนี้เป็นเวลา 9:15 9:16 นะครับ นี่ครับเรากำลังจะ เดินทางไปไหนนะพี่เบียร์
ไปฟอร์มูล่ามง
โฟร์มาล่ามงนะครับมันเป็นประมาณว่าเป็นนั่งรถใช่ไหม
ฟอร์มูล่าวัน
ใช่นั่งรถมาแบบซิ่ง
อ๋อนั่งรถ
นั่งรถซิ่ง
แบบชาวเผ่านะฮะ เอ้ยไม่ใช่ดิชาวเผ่า ชาวเหนือ
ชาเผานะคะถูกแล้ว
ชาวเผ่าเราถึงแล้ว นะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับเดินทางกันเลย
ทางในผู้โดยสาร นี่ของน้ำนี่
บอกให้เขา อัดคลิปเนาะ สวัสดีครับพี่ FC ทุกคนครับ มัน ฉลองสักหน่อยฉลอง เฮอ เฟซบุ๊กเลี้ยวนะครับ เที่ยวสนุกขอบคุณครับเฮอเฟซบุ๊กเลี้ยวนะครับ หน้านั่นแหละเอามาเผยแพร่คอยนะ
พากันไปแบบมั่ว
สวัสดีครับอากาศดีครับหนาวมากเลยครับ ใครเข้ามาแล้วนะฮะ ทดสอบทดลองส่งดาวให้ข่อยนะพี่น้องว่ามันได้บ่ นะ
ๆวันนี้ ฮะ
ใครเข้ามาแล้วทดสอบทดลองส่งดาวให้ผมหน่อยนะครับว่ามันได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
ว่ามันได้จริงไหม
โดนหลอกไปแล้วหนึ่งสองคน
<laughs> เมื่อกี้ โดนน้าหลอกครับ ว่าเฮ้ยไม่รู้ว่าของน้าจะได้หรือเปล่าเนี่ยลองส่งให้น้าดูหน่อยก่อนจะมาหลอกนุกดลครับ ไปหลอกคุณดาบสมจิตครับ
ตำรวจโดนหลอก
โดน
ตำรวจโดนหลอกให้โอน
ไม่ได้โดนหลอกหรอกมันกดเอาเองอ่ะ
ตำรวจโดนหลอกให้โอนดาวไปประมาณ50ดวงครับ นุกดลโอนไป10ดวงครับ เอาไปให้คลิปน้าครับ
ไหนทดลองว่ามันได้จริงไหมลองไอ้นี่ดิ
เจอหมอไหม
ให้เขาส่งดาวให้นะดูดิว่ามันจะขึ้น
ได้ เจอถึงนะขอบคุณครับ เฮ้ยเขาส่งมาแล้ว99ดวง
ของใครอะแบ่งมาให้สัก99ใช่ไหมน้าขอ9ได้ไหมนุกเอาไป90
เนี่ย 99ดวงจาก พี่ AUN นี่อันมันบ่พอ AUN นี่
อุ่นปะ อุ่นหรืออัน
อัน
ใช่ไหม
อันชปันนี
AU
เฮ้ย
AU ก็ต้องอุ่น
ไม่ 99ดวงแล้ว
อัน AU ก็อุป่ะ
โอ้ยทดสอบก็ทดสอบ
AUN มันมี N ด้วย
AUN นี่อัน
อันหรือเปล่า
มิหมิว
AU อุ
อันหรือเปล่า
อัน ประมาณนั้นนะครับเขารู้อยู่ว่าผมเขาอยู่เขาขโมยว่าผมเปิดกูไปยังหรอก
อ๋อ
อันนะ
นี่ครับผมจะให้ดูอันนี้คือไกด์ผมนะครับหล่อไหมล่ะสวัสดีครับชื่อพี่เบียร์ครับพี่เบียร์เป็นไกด์แล้วก็พี่เดย์อีกคันหนึ่งมี2คันนะครับพี่เบียร์กับพี่เดย์นะครับ
น่ารักมาก
น่ารักไหมนะ
น่ารักสิ น้าไม่กลับนะ
อยู่เชียงใหม่
น้ามาอยู่นี่เลยนะ
ค่ะ
พี่ไม่ใช่ ไทยฝรั่ง เขาชอบฝรั่งคนนี้น่ะ
อ๋อ
เฮ้ยแบบนี้ก็ได้อยู่
ชอบคนหน้าตาแบบว่า
ฝรั่งเท่านั้น
ออกฝรั่งสักหน่อยพี่ก็คล้ายๆนะ พี่คล้ายๆนะโอ้โห
ฝรั่งหรือปักสีดา
ดาวกูมาจากไหนมาเนี่ย600ดาว
อะไรอ่ะ
พี่
ทำไมเขา
สาลินี
พี่จีน
50ขอบคุณครับ
พี่จีนอย่าให้น้อยหน้าเขาดิเร็วๆ
โอ้ย มาจากแสนเนี่ย พี่เอ็ม
ว้า ว้า
10ดาว
ครับกูเศร้าโอนเลยแล้วไม่เขียนว่าพี่
ผมไม่รู้นะว่ามันจะได้จริงหรือเปล่าผมก็ทำไม่เป็นหรอกแต่ผมไปเปลี่ยนอันไปเปลี่ยนหนาเฟซคือเขาเห็นไหม เปลี่ยนแนะนำตัวอย่างผู้มันบ่อยคอยเฮ็ดน่ะ ก็ช่วงเห่อกับเขาอะครับ แล้วก็พี่ <laughs> วิลาสินี จะอ่านถึงมันว่ากูเนาะ
แล้วเขาก็ให้ไลฟ์สด
นั่งด้วยพอไหม
ไลฟ์สดก็ได้
มานั่งด้วยกันนี่แหละ 3,000 คนแต่ถ้ามันไม่มีสัญญาณก็คงจะต้องเลิกไลฟ์นะ
มันก็เรียนแบบ เรียนแบบพวก
ก็เขาดึงคนมาจาก TikTok
แล้วก็พี่พัด
เมื่อก่อน Facebook จาก
พี
TikTok มาใหม่
่พัดเทียนดี
ออกไป
โอ้โหเยอะมากเลย
ไปดึงแบบ
มันไม่แรงเรามา
ทดสอบทดลอง
ก็สู้กันนะ
ดู
พักอันนี้มันง่ายเพราะว่า
ทุกเจ้าเนี่ยสุดยอดอีหลีเด้
แล้วมันก็จะออกกฎให้
ดาวเข้ารัว
รีบทำเริ่มแรกมันไม่เรื่องก่อนนะ
อะไร
ๆก็คือ
หลอกล่อกันนะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ยนุก
ฮะ
แบ่งมานี่สิ
จริง
น้าลงคลิปน้าลงคลิปอยู่ใช่ไหม
ฮะ
น้าลงคลิปอยู่ใช่ไหม
ลงไปอันหนึ่งอะ
น้าลงคลิปไป 1อันนะครับไม่ต้องไปสนใจส่งดาวส่งให้ผมคนเดียวพอแล้ว
แรก นุกใจร้าย
ตอนนี้ก็รอคุณแม่ต้นนะครับ
เข้าห้องน้ำโอ้เป็นชั่วโมงเลยเอ้ยเอาไป
ขี่แตกนะครับผม โอ้ยขอบคุณนะครับทุกคนครับมันจะได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
อย่าไปกดดันแก
คนข้างๆโสดไหมพี่เบียร์โสดไหมเนี่ย
ไอ้เนี้ยต้น
มีแฟนหรือยัง
มีแล้วค่ะ
โอ้
เร็ว
ผู้หญิงใช่ไหม
โอ้
เป็นผู้หญิงเลย อ่ะหรือผู้ชายดีอ่ะ
นึกมาบางคนผู้หญิงหล่อก็มีนะ
อืม
บางคนเป็นผู้หญิงแต่ว่าหล่ออะไรอย่างงี้ไงอันนี้พี่ก็เป็นสาวเท่ใช่ไหม
ผู้หญิงผมสั้น ค่ะ
สาวเท่ เสียใจด้วยนะพวกหล่อน เขามีแฟนแล้ว
อยู่กับธนดลต่อไป
เหลือฉันนี่แหละ อันนี้คือพวกแม่แม่ป้าป้าผม
ค่ะ
เขาแก่แล้วแหละอายุเขาเยอะแล้วแต่ว่าบางครั้งเขาก็ ไม่คิดว่าตัวเองแก่ไง คิดว่าตัวเองเป็นเด็กก็วิ่งตามนักร้องศิลปินอะไรเงี้ยไปให้มาลัยให้ ชอบ ขโมยเงินผัวคือขโมยเงินสามี
อืม
บางคนน่ะทุบกระปุกออมสินลูกเลยนะพี่ผมจะบอกให้
โอ้
นี่คือ FC ตัวจริงครับ
อืม
เพื่อนพี่ใช่ไหมอีกคนหนึ่งพี่ลองถามดูนะ ว่าแกมีแฟนยัง
แอบเงิน แอบเงินสามีอยู่เหมือนกันนะ
เห็นไหมผมบอกแล้ว
ไปดูเก็บตังค์ไปดูคอนเสิร์ตตอนที่มาที่เชียงใหม่
นั่นแหละ แกก็ไปใช่ป่ะ
ใช่ปกตินางไม่ค่อยอะไรนะแต่อันนี้ศิลปินนี่ข้างมากงงอยู่เหมือนกัน
นั่นแหละ พี่เนี่ยป้าในเนี้ย ผมบอกเลยไกด์หล่อจังมาสิ พี่มีช่องติดตามไหมเนี่ย พี่มีเฟซไหม
มีเพจขับรถอยู่นะ
มี อะไรนะ
เพจขับถ่ายนะคะ
ครับครับอะไรนะ
ขับถ่ายขับไปด้วยถ่ายไปด้วย
เอาตีโอ้ยมาเป็นมา
ก็ถ่ายรูปไปด้วย
ทักทายแล้ว
ครับถ่ายพี่เบียร์ถ่ายรูปนะครับรูปที่นุกลงไปก็เป็นรูปที่พี่เบียร์พี่เดนะครับเป็นคนถ่ายให้ ชื่อเพจว่าอะไรครับ
ชื่อเพจขับถ่ายนะคะ
ภาษาไทยใช่ไหม
ใช่ภาษาไทยเลย
ขับ ถ่ายพิมพ์ติดกันเลย
ใช่
พิมพ์แค่นี้ก็เห็นเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าเพราะ
โอ้แ
คนไม่ค่อยมีเพจ
เดี๋ยวลองก่อนลองก่อน
ล้วเอาลองก่อน แล้วเฟซส่วนตัวมีไหม
เออเฟซส่วนตัวชื่อมันยาว
อ๋อชื่อมันยาว
ใช่
โอ้ย เน็ตกากมากเลยหมุนอยู่เนี่ย
มี เน็ตกากใช่
โอ้โห
บนดอยไม่ค่อยมีคลื่น
ดูดิ น้าเน็ตกาก 5G นะครับ ขอบคุณนะครับดาวครับ ทดลองกันดูครับทุกคนครับลองส่งมาดูสิ มันจะได้แท้มานี่ฮะ ไหลสดมือละ8เทียเนี่ยเอา ไปน้ำดูขืนมากเอาจับสวัสดีครับจาน นี่ครับสวัสดีพี่ FC ทุกคนด้วยครับจานขืนมากอาจารย์ ผมอยู่เทิงดอยเพีย มือเนี่ย <coughs> แต่มา พักผ่อนกับครอบครัวครับอาจารย์ <coughs> ตอนนี้กำลังจะไปเล่นฟูมาล่าหมง
ใช่ฟอร์มูล่าหมอค่ะ
ฟูมาล่าหมง รูปดีมากใช่ครับแกถ่ายสวยมากเลย แต่ว่าอุ้ย นี่ แม่
ค่ะ
บอยเขาทดลองส่งดาวมาแม่มึงดูเขาส่งดาวมา2008เหรอ ดูล่ะ ไม่คือเรื่องการส่งดาวแบบเนี้ย
ไปเรื่อง
ไปเลยครับพี่
หมายถึงอีหยังตัวเอง
ไม่รู้เหมือนกัน
ศึกษา
ก็ไม่ได้ศึกษาก็บอกว่า
ทดลอง
ทดลองก่อนไงเนี่ยทดลองส่งมาได้เท่าไหร่กัน จริงๆการส่งดาวแบบเนี้ย ตั้งแต่ยุคแรกๆก่อนที่จะไปคอนเสิร์ตไปอะไรตอนจำได้ว่าตอนไลฟ์ ตอนจัดดีเจกับปายตอนนั้นอ่ะ พี่ FC ก็ส่งดาวให้เหมือนกันจำได้อยู่ในช่วงนั้นอ่ะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมมันเพิ่งกลับมาฮิตเพิ่งกลับมาแบบ คน เขาพูดถึงอะไรเงี้ย คือมันก็ตั้งนานแล้วนะก็เลยงงว่ามันมีอะไรที่แปลกใหม่หรือเปล่าหรืออะไร มันเป็นจังไหนหรือเปล่าสินะ มีใครรู้ไหมพี่ FC รู้ไหมขอบคุณดาวครับจากพี่สุนี นกสนุกไหมสนุกครับ ไกด์เหมือนนกเหมือนนัทมาริสาเลยใช่ครับ <coughs> พี่รู้จักพี่นัทมาริสาไหมนะครับ
ไม่ค่อยรู้
หน้าเหมือนพี่เลย
ใช่ใช่
จริงเหรอ
เออเนาะ
ใช่เหมือนนัดมาริสา
ใช่เบียร์
นัทมาริสาเขาเป็น
เออ หน้าใช่เลย
นักร้องของอยู่ นักร้องไมค์ทองคำอ่ะรู้จักไมค์ทองคำปะ
บอกเยอะสิ
เคยได้ยินค่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้ดูด้วย
พี่นัทมาริสาเขาร้องเพลงไอ้เต้ยโศก เต้ยโศกเต้ยโศกไอ้เนี่ยยกมือเกเรอยู่ข้างเวทีน่ะ
หนักเลย
คนมวนกับมวนอีหลี ย่ำหมอลำดีอย่างนี้สินะ พี่นัทมาริสาพี่ลอง search ดูก็ได้นัทมาริสาเต้ยโศกสิ หลังจากแบบจอดแล้วอ่ะ
มั่ว
จะเจอไหม
เป้าหมายแรกคือ อะไร
ฟอร์มูลามองค่ะ
ฟอร์มูล่ามง
เอาโฟมาลา
<coughs>
เอาบางหัน
เห็นพี่เบียร์
ไอ้เบียบอกยัดคนอย่าง
เป็นคนนิ่งๆแบบนี้โอ้โห ซิงจะเล่นเลยนะ
ไอ้เดียบอกอย่างก่อน
โกคาร์ดอะไรอะ
ปอดอย วาดอย
ขอบคุณครับพี่วิวาวา ไกด์น่ารักมากเพื่อนฝากบอก เพื่อนยังไงป้าตัวเนาะ ป้าก็ฝากบอกว่าพี่น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
อืม น่ารักจริงๆพูดเพราะด้วย
หาเพจขับถ่ายไม่เจอค่ะว่าสัน
เสียงก็เพราะ
ใช่ ใช่มันหาไม่เจอก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เขาหาเพจจอพ่อ ก็หาเพจไม่เจอก็ อย่า
โอ้โหตัว
ธนดลชาแนลคือเขาล่ะ
ขั้นบันได
อืม
การทำ ปลู
ดื้อครับ
ก
<coughs>
มันเฮ็ดเป็นขันเป็นขันไว้แต่ผมมีแถวบ้าน
คิดถึงนะครับ
นี่เลยเนี่ย
เฮาที่ว่ามันซ้ำกัน
เขาทำขั้นอย่างนี้แหละมันเลยดินเลยไม่สไลด์เนาะพี่จิเนาะ
นาก็ แต่งบ่ได้ครับพี่น้อง หน้าก็แต่งไม่ได้เพราะว่าก่อนมาไป
แล้วรถไถคุณสิมาเกลียดด้วย
ทำหน้ามา
บ่ได้ใส่มีแต่คนอยู่นี่
บอกเขาบอกเกลียดนะ
เตี้ย
ของคนรถ
ก่อนมาไปทำหน้ามาครับ
ไม่ได้
แล้ว
เฮ็ดดีนะจังซี่ไหม
มาวันเนี้ย หน้ามันก็เซ็ตตัวค่อนข้างที่จะแบบ
อันนี้
ตกสะเก็ดนิดนึง
ปลูกอีหยัง
อะไรเงี้ย
ผักกาด
ผักอะไร
พอผัก สลัดนี่
เรียกพี่ก็พอ
เขาตัด
ขอบคุณ
ตัดไปแล้ว
พี่จุ่มถือว่า พี่จุ๋ม
โอ้
สาสรัญญาตัว เห็นว่าปึกกับอ่านออกเลย
ภาษา เอิ้นไทยๆกับจุ๋ม
พี่บี
ถ้าเอิ้นแบบภาษาบ้านเขาก็จุ่ม
ขอบคุณพี่บีครับอุ้ย
จุ่ม
ตอนนี้ เสียดายนะครับตอนนี้ สวัสดีน้องไอซ์ครับผมไอซ์สารคามกินหอดได้อีหลาเด้อ ไปใส่นอ ตอนนี้เน็ตน่าจะกำลังจะไปแล้วนะครับถ้าไปก็แสดงว่า เรา รู้
แล้วก็เริ่มทำใหม่
ว่าจะโค้งไปก่อน
ว่า
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
เป็นนาเป็นอะไรอะขั้นมันใช่ใช่เรา
ฮัลโหล
ทาง
อันนี้คือมันอยู่ตรงแถวไหนเนี่ยพี่เบียร์
อันนี้อยู่โซ
โอ้อยู่
นหนองหอยใหม่ค่ะโซนนี้
มีสาย
อันนี้คือโซนหนองหอยใหม่นะครับ นี่ครับเป็นภูแล้วก็เหมือนกับ คล้ายๆขั้นบันไดอะเนาะ
ใช่มัน
ทีนี้เขาก็ทำขั้นบันได
ปลูก
เป็นลาบ
เขาปลูก
แบบลาบ
พืช
พืชปลูกผักปลูก
กะหล่ำ
ใช่ครับผัก
ผัก
ข้าวโพดก็มีนะ
ข้าวโพดโอ้หลายอย่าง
แล้วก็ทำเป็นขั้นบันไดสวยมากถ้าเราอยู่ในสถานที่จริงเราจะเห็นว่ามันสูงมากแต่
มีหมอกด้วยนะใช่
อยู่ในกล้องไม่รู้มันสูงขนาดไหน หมายถึงตอนเช้าเหรอพี่
ตรงนี้ไง
อันนี้อันนั้น
นั่นไงหมอกพวกหมอก เมฆหมอก
หมอกนะครับไม่ใช่คนดังไฟนะครับหมอกนะครับเห็นแค่นั้นนะครับมันไม่ใช่หน้าหนาวนะครับ
<laughs>
ใช่ไหมเขาไป เกิดแล้วเขาว่าไงว่าเราไปทำพ็อปไว้ไงว่าเราไปดังไฟไว้ไง
อืม
นี่ครับ ก็สวยๆครับเห็นไหมเป็นขั้นบันไดเป็นขั้นบันได
อืม อืม
ขั้นบันไดเลย ก็ถ่ายไว้นะครับ FC ไม่ได้มาด้วยก็อยากให้ ดูคลิปนี้แล้วเหมือนกับมากับเราไง อาจจะถ่ายได้ไม่สวยหรอกมุมกล้องไม่ค่อยดีหรอกครับเพิ่งหัดใหม่ครับผม เอ้า ไอ้ตัวนี้มาตอนไหนมา เห็นหลายนาทีครับพี่น้องอัดคลิปครับเห็นหลายนาที ขอบคุณครับขอบคุณดาวทุกดาวเลยนะครับ
เมื่อกี้หอยใหม่ใช่ไหมนี่หอยเก่าด้วย
น้อง
น้องหอยเก่าด้วย
น้อยเก่า มาอันนี้ต่อกัน
ม่อนอิงกา
เฮ้ยเราซื้อเสื้อผ้าไหม ซื้อได้ไหมพี่
เดี๋ยวเราก็เข้าเมืองแล้วนี่
เออ
มันมี
ไม่ต้องซื้อก็ได้
แต่เราก็
ลานจอดรถมันมีลานจอดรถที่ให้ซื้อมีหลายร้านอยู่นะคะ หรือว่าอยากซื้อร้านนี้ไหม
อะไรแม่
ไม่ต้องซื้อก็ได้เดี๋ยวเราก็เข้าเมืองแล้ววันเนี้ย
เอาแม่
เราก็ใส่ชุดอย่างนี้เลย
เราก็จะไม่ถ่ายรูปเหรอ
ก็ชุดนี้แหละ
ที่เราซื้อไปเพราะเราจะถ่ายรูปดิ
เอาไหมคะ
เอาบอ
ถามพ่อ
ไป
เดี๋ยว
ไม่เอาก็ได้
มันมีที่ลานจอดรถเนี่ยค่ะเดี๋ยวถ้าจะเอาเดี๋ยว
เออ
ตรงนั้นมีหลายร้าน
ได้ครับพี่
เดี๋ยวไปดูตรงนั้นก็ได้
ขอบคุณครับเที่ยวให้สนุกนะ ขอบคุณมากๆเลยพี่ๆทุกคนครับ คุณพี่เครือครับ50 ดวงครับ อันนี้เรานอนตักเขาไปเที่ยวอยู่ใช่ไหมใช่ครับนี่เราตอนนี้เรานั่งยัดกันอยู่ในรถของพี่เบียร์นะครับ รถใหญ่ครับ สถานที่เยอะ ขอดูวิวด้วยหน่อยเอา
แถวนี้มีแต่
โอ้
ให้พี่
งามๆเนาะ
เที่ยวกับบ่ได้มาเที่ยวก็อยากเบิ่งวิวน้ำเขา
ก็ดูอยู่
เอานี่เปิดกระจกให้เบิ่งนี่เอาหลังคาเห็นบ่น่ะ นี่ บ่ทันได้ฮอดวิวเด้อใจเย็น เมื่อกี้มันผ่านมาแล้วอ่ะ
กันดูได้
เดี๋ยว แป๊บนึงหันกลับมาดูหน้าน้องก่อน เพิ่งไปดูวิว ปั๊บ
นี่
อ้าวนี่ โอ้ แต่เราลงมาแล้วเมื่อกี้มันสูงกว่านี้อยู่ นี่ครับ ขอดูน้องเหนียนะคะเอาตามใจชอบเอาแบบเนี้ย นี่
ลืมตาหน่อยเวลายิ้ม
ไปเที่ยวด้วยกันครับโอเคเดี๋ยวนี้
นี่ครับ
ลืมตาใหญ่ๆ
เบิ้งไปอีก
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวด้วยกันครับวันนี้
อันนี้แม่
อย่าทำอะไรมั่ง
สวัสดีค่ะ
อันนี้แม่อันนี้พ่อ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวด้วยกัน
อันนั้น
หลายๆสถานที่
หน้าเมียฝรั่ง
ฮัลโหล
นี่ผมบอกเลยว่า
ฮัลโหลผู้บ่าวกันละ
เขาพูดไว้อยู่ดินะเขาพูดไว้ว่า ถ้า
อายแล้วอีกแล้ว
คืนเนี้ย เขาอ่ะ จะใส่ชุดบิกินี่ ขัดใส่ชุดบิกินี่ไหลสุดเลย คอยจะไล่สุดเขาท้ายคลิปไป รถ VIP จุเกือบ 4,000 คน สุดยอดมาก วิวสวยอยู่ครับแต่ว่า